ตัวนี้ 36 แรงครับ 36 แรงครับ มองหารถราคาประหยัดอยู่ครับ คันนี้แนะนำเลยนะครับ 275,000 ครับ เป็นรถสภาพเดิมๆนะครับ เดิมๆ ครับยางหลังก็ ดอกยังเหลือเยอะนะครับ แต่น่าจะมีร้าวๆหน่อยละครับ ต้องตีเปลี่ยนเป็นเหมือนกับว่าต้องเปลี่ยนยางนะครับ ยางหลังไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ ไม่มีแผลครับ แต่ดอก เหมือนกับดอกร้าวๆแล้วครับ แนะนำลูกค้าว่ายางสภาพด้านหลังไม่ค่อยสวยครับ 275,000 บาทครับ ราคานี้พร้อมพันไถ1ชิ้นนะครับ ลูกค้าเลือกได้เลย เลือกเป็นผานพวนหรือผานบุกเบิกเลือกได้นะครับ ตัวนี้เป็นรถงานไร่ครับ งานไร่เดิมๆนะครับ เนื้อตัวสะอาดครับ เนื้อตัวสะอาดเดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับ เนื้อตัวสะอาดนะครับ ประมาณนี้เลยครับ เนื้อตัวสะอาดไม่ขึ้นสนิมนะครับ เดี๋ยวเดินดูท้ายให้ กระทะล้อสีเดิมนะครับ กระทะล้อสีเดิม ยางก็มีร้าวๆมั่ง ก็ตามอายุเขานะครับ แต่ดอกยังลึกอยู่ครับ ครับ ท้ายไม่เป็นสนิมนะครับ ท้ายไม่เป็นสนิม ครับ ทรงดีครับ ทรงดียังสวยอยู่ครับ 275,000 บาทนะครับ ครับเนื้อตัวประมาณนี้เลยครับ ลูกค้าไปเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนี้สวยกิ๊บเลยนะครับ สนใจก็ 087-2244023 นะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ 275,000 บาท แล้วก็คันนี้อีกคันนะครับ คันนี้อีกคัน 345,000 บาทนะครับ คู่นี้ลูกค้า สนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ ลูกค้าสนใจเข้ามาดูได้เลย มี 2 คันนะครับสำหรับ 36 แรงครับ 275,000 บาท แล้วก็ 345,000 บาทครับ 087-2244023 นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ สนใจคันไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาถามนะครับ รถดีๆสวยๆเข้ามาแล้วนะครับ ราคาประหยัดเลย 2 คันนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบราคาที่มันสูงกว่านี้ครับ แนะนำเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อุดหนุนกันนะครับครับผม